สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Ultraman Fighting Evolution สาม นะฮะ บอกก่อนว่า อี พี ที่แล้วที่ผมเล่นเลโอไปจนได้ A นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะมาเล่นของเนื้อเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเนื้อเรื่องนี้แล้วกัน มา ไม่รู้ว่า จะได้ S หรือเปล่านะฮะ บอกก่อนว่าเนื้อเรื่องนี้มันจะเป็นของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับ
はるか彼方海王
ถ้าใครในวัยเด็กดูก็น่าจะรู้นะที่มันจะเป็นสัตว์ประหลาดรวมกันนะแต่ผมจำชื่อ
ウルトラ兄弟に倒された怪獣たちの悪霊が結集し、
สัตว์ประหลาดไม่ได้
最強最悪の怪獣が誕生しようとしていた。
แต่มันแข็งแกร่งมากอะ่ะมันตบเกลียนพี่น้องอุลตร้าแบบ
頭はシーゴラス、
ได้สบายๆแล้วมาเจออุลตร้าแมนทาโร่เก็บนะ
腕はバナ胴体はベムスター。
ไทยแลนด์ปะ
暴風怪獣タイラントの誕生である。
อันนี้ถ้าผิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ
パトロール中に異変に気づいたゾフィーは、
ถ้าจำได้ประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าโซฟี่จะมารับเคาะก่อนนะครับ
地球に向かおうとするタイラントを阻止するため海王星に向かった。タイラントを倒せ。
มา ไทดันโถเท้าเซน มา แปลกนะโซฟี่แม่งลำแสงระดับ เอ็ม เจ็ดสิบแปด นะครับ แพ้สัตว์ประหลาด งงเหมือนกัน เฮ้ย จะไปไหนวะ หน้าตาไม่น่าโหดนะฮะ มา โอ้โห มาถึงก็โดนแส้ฟาดอีเอาดิ นี่ไง นี่ไง สู้เท่าที่สู้ได้นะครับ โอ้โห แต่พลังมันไม่ยุบเลยว่ะ ฮึบ นี่ไง ขอปล่อยลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด หน่อย ฮึบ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  ได้อยู่นะครับ โอเค ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ โอ้ อือหือ ดูดิ ต่อยไม่ค่อยยุบเลย คือเนื้อเรื่องมันจะบีบให้เราแบบสู้แพ้นะ แต่ผมจะพยายามดันทุลังให้พลังมันลดเยอะที่สุดแล้วกัน ลองดู ได้ เอส ไม่ได้ เอส ก็ไม่ ไม่รู้นะ ลองดูก่อน ฮึบฮึบ เอาสิ เอาสิ ขอสักทีนะ ขอสักที มา ฮึบ ลำแสง เอ็ม แปดสิบเจ็ด ปึ้ง โอ้ยุบโคตรน้อย ยุบโคตรน้อยมา โอเคครับ เราเป็นฝ่ายโดนบ้าง ยอมหน่อย มา ฮึบ โอเค ด่านนี้ก็จะยาวหน่อยนะ โอเคฮะ มา ปึ๊บปึ๊บ Color Timer กระพริบแล้ว นี่ไง เรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บ โหไม่รอดว่ะ เรียบร้อยแห้ง ปึ๊บ แต่ประเด็นคือผมลืมส่งสัญญาณเตือนของโซฟี่ไปให้อุลตร้าแมนนะดิ ลืมลืมลืมถ้าเป็นในหนังอะมันจะส่งสัญญาณเตือนนะฮะเป็นคำไป คือส่งสัญญาณเตือนให้พี่น้องอุลตร้าระวังนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับ มาโอ้โหแม่งเอ้ย ลงมาทีพลังก็ยุบพวบเลย มานี่ เดี๋ยวอุลตร้าแมนคนนี้จะจัดการเองนะ โอ้โห เกินไป อุ้ยทำไมโหดจัง มาอุลตร้าแมนขอบ้างนะ กันไม่ทันว่ะ ฮึบ เรียบร้อย แห้งไปอีกหนึ่งนะ ไปแล้วชึม ต่อไปเจอกับ เซเว่นนะครับ ไปไงตัวเดียวตบเกียนเลยต้องบอกก่อนว่าเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนก็จะประมาณนี้แหละ เขาก็ต้องอวยอุลตร้าแมนคนใหม่หน่อย เรียบร้อยครับ เหลือครึ่งไหมเนาะ ยังได้อยู่ฮะมาเซเว่นสู้เขาเฮ้ย อุ้ยแม่งท่าเดิมอีกแล้ว ท่าเดิมอีกแล้ว ไม่เอาเว้ย อุ้ยโอ้โหแม่ง นี่ไงขอบ้างล่ะ อุลตร้าแมนไม่ได้ออกโรงใช้ท่าอะไรเลยนะ เอาซิ อืมอืมอืมสาวไปเฮ้ย โอ้โหแม่งกันได้ทุกดอก <laughs> มันกันได้ไงวะ มาขอสักทีนึงนี่ไงกระโดดถีบแม่งเลยนะ มา ลำแสงหน้าผากเป้ง โอ้โหยุบนิดเดียว ลุงนี้ใช้ ลุงนี้ใช้สามเหลี่ยมดีว่า น่าจะได้ท่าที่สุดยอดกว่านี้แล้ว ขอสักทีนะฮะ มาฮึบ พอไหม slash ได้อยู่ ต่อไปเจอกับอะไรวะถ้าเจอกับเซเว่นน่าจะเจอกับอุลตร้าแมนแจ็ค มาเอาให้ยุบเยอะที่สุดนะถึงทาโร่มันจะได้เล่นง่ายหน่อย มาเร็ว นี่ไง ขอสักทีขอสักที ปึ๊บ ลำแสงสเปเซียมใช่ไหม มาตอนนี้เรายอมโดนตบเลยนะ มาตบสิ โอ้ เร็ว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  โอเคฮะ ไปตามระเบียบ ถ้าเสียงจอยเข้าไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีเล่นใกล้ไมค์ เรียบร้อยครับ เซเว่นแห้ง ไป ไปตบกิเลียนอุลตร้าแมนตัวอื่นต่อ ต่อไปเจอกับแจ็ค แป๊บแป๊บไทยแลนด์จะตายแล้วอะ ถ้าแจ็คเสร็จแล้วก็อะไร อุลตร้าแมนแจ็ค แล้วก็อุลตร้าแมนเอท แล้วก็ทาโร่โอเคครับ ประมาณนั้น มา เฮ้ย ตึง มา ฮึบ พอหอมปากหอมคอนะฮะ เฮ้ย นี่ไง โอ้เรียบร้อยครับ มาถึงแจ็คก็โดนฟาดเลย ไม่ได้ใช้ท่าอะไรกับเขาเลย <laughs> ไทยแลนด์ก็กระพริบแล้วเนี่ย ประเด็นอะ โอเค ต่อไป อุลตร้าแมนเอส มา แล้วก็ถึงทาโร่แล้วนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับ มา มาขอสักทีนะ มา โหพลังโคตรเหลือน้อย มาสิ รีบๆเลย ถึงทาโร่จะได้จบงานไวๆนะครับ มา เดี๋ยวถึงพระเอกของเราแล้ว ทาโร่ นี่ อุลตร้าแมนสุดจ้าบสุดเก่งของเรานะฮะ ตอนนั้นดีไซน์โคตรเท่ มีเขาด้วย มา แปลงร่างเป็น อุลตร้าแมน ทาโร่ มา โอ้โห มาถึงก็โดด <laughs> โดดแส้ฟาดเลย มาดิ นี่ไง ทำไร ทำไรพี่น้องของฉันไว้ ทำไรพี่น้องของฉันไว้ ฮะ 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 หึ หึ เอาสิ ขอใช้ท่าที่แบบสุดจ้าบหน่อยนะ มา เฮ้ย นี่ไง ตัวไหนบ้าง ไป ฮึบ โฟเทค ใช่ปะ โอ้โหไม่ยุบเลยหรือว่าต้องใช้ท่าของมัน บอกเลยไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องนี้นะ ฮึบ ต่อยอย่างเดียว โอ้ยโหแน่จริงอยากกันดิ เอ้านี่ไงขอเตะสักทีนึงแล้วกัน มาเดี๋ยวเป็นตัวเอกก็ได้ ฮึบ ฮึบฮึบ มา ควงนะ โอ้โห นี่ไงขอสักทีนะ ปิดจบเลยแล้วกัน ฮึบ ท่านี้โคตรเท่ เรียบร้อยแล้ว
ミッション成功。
ชนะไม่รู้จะได้เอ็นหรือเปล่า มิซอนซิโค โหได้ B โอเคครับ ได้ B แล้วเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนทาโร่นะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันจะเป็นตอน รู้สึกมันจะอยู่ในตอนไหนของอุลตร้าแมนทาโร่อะถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็ลองไปดูได้นะครับมันจะประมาณนี้เลยก็คือไทแลนด์จะไปตบเกียน เออเหล่าพี่น้องอุลตร้าก่อนแล้วก็จะมาแพ้ให้กับอุลตร้าแมนทาโร่นะครับ โอเคครับเป็นไงเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนทาโร่ อาจจะยาวกว่า อี พี อื่นหน่อยนะฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง NACKHUNTER ด้วยนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ